สวัสดีครับ อันนี้เป็นสวนป่าที่ปลูกได้ประมาณสามปีแล้วนะฮะ อันนี้หลังจากน้ำท่วม ไม่ได้ดูไม่ไม่ได้มาดูประมาณ สี่เดือนกว่านะฮะ สาเหตุนะที่ทำให้ ต้นไม้ตายก็ ก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันนะ อย่างเช่นเนี่ยน้ำท่วมนะ ถ้าน้ำท่วมบางที ต้นสัก ก็อาจจะตายได้นะฮะ ฉะนั้นต้องปลูกให้มันสูงหน่อย แสดงปีนี้มันท่วมมากเลยนะฮะ ต้นนี้เลยตายนะฮะ แล้วส่วนต้นพะยูงเนี่ย สาเหตุที่ ทำให้มันตายก็คือบางทีกิ่งมันเยอะไงฮะ หน้าฝน พายุมันเข้าเนี่ยทำให้ต้นมันโค่นนะ ต้นโค่นแล้วก็ รากมันก็ลอยขึ้นมานะ พอโดนแดดโดนอะไรมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็เสียดายเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมา เคลียร์ต้อง ต้องตัดแต่งกิ่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ความแห้งแล้งนะ พอเนี่ย เริ่มหน้าแล้งนะฮะ เห็นไหมใบเริ่มร่วงนะฮะ แต่นี้อาจจะยังไม่ตายนะ เพราะว่าบางทีมันหน้าเริ่มแล้งนะฮะ แต่ถ้ามันแห้งมากๆอาจจะไม่รอดก็ได้นะ เดี๋ยว ขูดดูกัน อ๋ออันนี้ก็ยังเขียวๆ มีเขียวก็เดี๋ยวรดน้ำน่าจะดีขึ้นฮะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะฮะ สาเหตุนี้ก็สำคัญนะฮะ สาเหตุนี้ก็คือ พวกเถาวัลย์นะ เถาวัลย์เนี่ยฮะ เถาวัลย์ เห็นไหม อันนี้ยังเล็กนะ ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูที่แบบมันไซส์ใหญ่นะ อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหม พันต้นพะยูงอะไรเงี้ย ทำให้ต้นไม่โตนะฮะ แล้วก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมนี่มะค่านะฮะ มะค่าโมงนะ เห็นไหม เถาวัลย์มันพันจนมันหนักจน มันล้มนะฮะ แล้วมาดูอันนี้ โอ้โห เนี่ย ไซส์ยังใหญ่เลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมฮะ โอ้ประมาณเกือบนิ้วผมนะฮะ เห็นว่ามันพันไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวนี้ ไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้อง ตัดออกแต่งกิ่งนะแล้วเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้นะฮะ ต้นไหนตายก็อาจจะจะต้อง ปลูกเพิ่มนะ อย่างต้นนี้ก็ไม่รอดนะเพราะว่า อันนี้มหาดนะ เสียดายเหมือนกันนะฮะต้นใหญ่ คงน้ำคงท่วมล่างคง เน่าฮะ แต่อย่างตะเคียนเนี่ยน้ำท่วมก็รอดนะ โอเคครับ ปลูกป่าไม่ง่ายนะ ก็ทนไปสักผมว่าสักห้าปีน่าจะอยู่ตัวนะนี่ประมาณสามปีเริ่ม เข้าปีที่สี่นะ โอเคครับถ้าเกิดคลิปนี้พอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอให้ท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ